สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่น่ารักทุกท่าน ตามตำนานได้เล่าขานว่าเมืองลับแลเนี่ยเป็นเมืองอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์ของประเทศไทย แต่เดิมคงเป็นเมืองที่การเดินทางไปมาไม่ค่อยสะดวกนะครับ เส้นทางเนี่ย ลึกลับซับซ้อนแล้วก็คดเคี้ยวอยู่ในป่าดงพงไพรจึงทำให้ คนที่ไม่ชำนาญทางเนี่ยพลัดหลงได้ง่าย จนได้ชื่อว่าเมืองลับแล ซึ่งก็แปลว่ามองไม่เห็นนั่นเอง ก็มีเรื่องเล่ากันต่างๆนานาว่ามีต้องเป็นคนมีบุญญาธิการนะครับจึงจะ ได้เข้าไปในเมืองนั้น ซึ่งตามตำนานเนี้ยก็ได้เล่าขานต่อกันมาว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่ เข้าไปในป่าแล้วก็ได้เห็นหญิงสาวหลายคน เดินออกมาจากพุ่มไม้พงไพรนะครับ ครั้นว่าถึงชายป่าเนี่ย นางเหล่านั้นก็ได้เอาใบไม้ที่ถือมาเนี่ย เอาไปซ่อนไว้ยังที่ต่างๆนะครับแล้วก็ เข้าไปในเมือง ด้วยความสงสัย ชายหนุ่มเนี่ยจึงได้ ค่อยย่อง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 แล้วก็แอบเข้าไปหยิบ ใบไม้ของนางผู้หนึ่งเนี่ยมาเก็บไว้ ตกบ่ายหญิงสาวเหล่านั้นเนี่ยก็ได้กลับมา ต่างก็ได้ไปหาใบไม้ที่ตนซ่อนไว้นะครับ ครั้นได้แล้วเนี่ยก็ถือใบไม้เนี่ยแล้วก็เดินหายลับไป เพื่อกลับเข้าเมืองยังเมืองลับแลแต่ก็มีหญิงสาว ผู้หนึ่งเนี่ย หาใบไม้ไม่พบ เพราะชายหนุ่มเนี่ยได้แอบหยิบไปนั่นเองนะครับ นางผู้นั้นก็ได้วิตกกังวลมากเพราะกลัวว่าตนนั้นจะเดือดร้อน ชายหนุ่มผู้นั้นเนี่ยจึงได้แอบมองหญิงสาวคนนั้นแล้วเห็นท่าว่าไม่ดีก็จึง ปรากฏตัวขึ้นนะครับหญิงสาวผู้นั้นเนี่ยตกใจมาก แต่ก็ชายหนุ่มเนี่ยด้วยความที่เป็นคนดีระดับหนึ่งนะครับจึง คืนใบไม้ให้กับหญิงสาวผู้นั้น แล้วก็มีข้อแลกเปลี่ยนกับ หญิงสาวผู้นั้นว่าคือขอติดตามนางเนี่ย เข้าไปด้วยได้ไหมในเมืองลับแลเนี่ยคือตนน่ะอยากเห็นมากว่าในเมืองลับแลเนี่ย มีอะไรบ้าง นางผู้นั้นก็จึงยินยอมนะครับแล้วก็ได้พาชายหนุ่มเนี่ยเข้าไปยังเมือง ซึ่งชายหนุ่มก็สังเกตเห็นว่าทั้งเมืองเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเต็มไปหมดเลย นางได้อธิบายกับชายหนุ่มผู้นั้นว่าคนในหมู่บ้านนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ละคนเนี่ยมีศีลธรรมถือวาจาสัตย์ใครประพฤติผิด ก็ต้องออกจากหมู่บ้านเนี้ยไป ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย มักจะไม่รักษาสัจจะวาจา จึงต้องออกจากหมู่บ้านไปกันหมด แล้วนางเนี่ยก็ได้พาชายหนุ่มเนี่ยไปพบกับ มารดาของของตนนะครับ ชายหนุ่มจึงเกิดความรักใคร่กับนางผู้นั้น จึงได้ขออยู่อาศัย ด้วยความที่มารดาก็เห็นว่าโอเคแหละลูกสาวก็รักใคร่กันนะครับจึงได้ตก ยินยอมให้ชายหนุ่มเนี่ยอยู่กินกับลูกสาวของตน แล้วก็ได้ขอให้ชายหนุ่มเนี่ย สัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรมไม่พูดเท็จ ชายหนุ่มก็จึงได้แต่งงานกับหญิงผู้นั้นนะครับ ต่อมาวันเวลาก็ผ่านไปอย่างไวนะครับมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้ที่เป็นเขยเนี่ยก็เลี้ยงบุตรอยู่เพียงลำพังคนเดียว ในบ้านนะครับ ลูกน้อยเนี่ยก็เกิดร้องไห้หนักเพื่อ หาแม่นั่นเองนะครับ เป็นเด็กน้อยก็ร้องหาแม่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยหรือว่าเป็นเขยก็ได้ปลอบว่าแม่มาแล้วแม่มาแล้ว มารดาผู้ซึ่งที่เป็นแม่ของภรรยาของของหนุ่มเขยคนนั้นเนี่ย ก็โกรธมากนะครับเพราะว่าบุตรเขยเนี่ยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับมาเนี่ยก็บอกให้รู้เรื่องนะครับ ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มผู้นั้นเนี่ยก็เสียใจมากที่ สามีของตนนั้นไม่รักษาสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับนางแล้วก็แม่ นางบอกให้เขาเนี่ยออกจากหมู่บ้านเนี่ยไปเสียนะครับแล้วนางก็ได้ จัดหาย่ามใส่เสบียงสัมภาระต่างๆให้ กับสามีของตน พร้อมกับชุดหัวขมิ้นใส่ลงไปเป็นจำนวนมากมากเลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยก็พาสามีของตนนั้นไปยังชายป่า ชี้ทางให้ แล้วนางก็กลับไปยังเมืองลับแลนะครับชายหนุ่มก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยก็จำต้องเดินทางเพื่อกลับบ้าน ตามที่ภรรยาได้ชี้ทางออกให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้นนะครับเขาก็รู้สึกว่าในถุงย่ามเนี่ย ถือมาเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในย่ามของเรา และหนทางเนี่ยก็ไกลมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าภรรยานะสั่งห้ามว่า ห้ามยุ่งกับถุงย่ามนี้ ให้สะพายไปเพื่อกลับบ้าน แต่ครั้นสามีของตนนั้นก็ไม่ฟังนางนะครับก็ได้ ไม่รอช้า เข้าไปดูในถุงย่ามเลยว่ามันมีอะไรนะครับแล้วก็ หยิบข้าวของจำนวนมากเนี่ยออกจากถุงย่ามเพราะว่ามันหนักมากรวมถึงหัวขมิ้นที่ภรรยาของตนนั้นใส่มาให้เป็นจำนวนมากเนี่ยทิ้งไป หลังจากนั้นเนี่ยชายหนุ่มก็เดินทางกลับบ้านนะครับตามที่ภรรยาเนี่ย ได้ชี้ทางออกให้ พอกลับถึงบ้านแล้วก็เปิดย่ามดูก็พบว่า ขมิ้นที่ภรรยาของตนนั้นหยิบให้มาเนี่ย เป็นทองคำ แค่นั้นแหละครับ ชายหนุ่มผู้นั้นก็ถึงบางอ้อว่าที่ภรรยา หยิบหัวขมิ้นมาให้นั้นคืออะไรจำนวนมาก แล้วก็สั่งกับชายหนุ่มว่า ห้ามเปิดออกให้รักษาสัจจะ กับนาง ว่าห้ามเปิดในยามว่ามีอะไร แต่ชายหนุ่มผู้นั้นก็ไม่ฟัง อันนี้แหละครับจึงเป็นตำนานเล่าขานของเมืองลับแล สวัสดีครับ